ให้น้องๆทำสมาธิเล็กน้อย คือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เวลาที่เล่นในกองเนี่ย คนไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้คือเล่นสด ให้น้องๆมีสมาธินิดนึง เวลาที่เขา พี่อยากให้ทุกคน จิกกล้องให้แน่น แต่อย่าทำร้ายสมาธิเขา มีออกได้แรงๆแบบ แต่ถ้าเกิดมาเลยเดี๋ยวเขาหลุดสมาธิ โอเคเปล่า สัญญาก่อนนะเพราะว่า อันนี้เรื่องจริงอันนี้ซีเรียสเพราะว่าน้องๆต้องมีสมาธิมีทั้ง dialogue มีทั้ง มองหลายๆครั้งพี่ก็อยากจะถามว่า มองกันขนาดนี้ตาไม่เขบ้างเหรอ โอเคนะ มีสมาธินะโอเคพอไหมครับน้องๆ คือพี่เข้าใจว่ามัน พี่เข้าใจว่ามันไม่เหมือนที่บ้าน เวลาที่บ้านนะมันไม่ต้องอะไรมากไงแต่คนดูเยอะนะ
ครับผม
5 4 3 2 action
กูไม่รู้นะว่ามึงคิดอะไรอยู่อะ แต่มึงไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้
กูต่างหากที่ต้องถามมึงอะ เป็นห่าอะไรก็พูดดิ
เดี๋ยวคืนนี้ กูไปนอนห้องเพื่อนนะ ไอ้ไทย
ถ้ามึงอยากได้จูบเฮียเนี่ย กูให้มึงก็ได้ แต่กูไม่ได้ง้อมึงนะ ไม่ต้องมาเสือกยิ้ม แล้วจะไปไหนก็ไปเลย
ไม่ใช่กูไม่อยากไปไหนนะ แต่กูอะ ไปไหนไม่ได้แล้วต่างหาก
เรามือดังๆนะครับ
ลืมบท
เนี่ย พี่บอกทุกคนแล้วว่า อย่ากรี๊ด เห็นไหมพอหลุดอดดู